เชิญชวนไปเที่ยวงานมาลัยข้าวตอกนะคะคุณผู้ชมคะที่อำเภอมหาชนะชัย ซึ่งปีนี้ค่ะเพิ่นกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรค่ะ โดยนายชาญชัยสอนศรีวิชัยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในการแถลงข่าวประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกนะคะปี 2567 ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะคะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความสวยงามตระการตาของขบวนแห่มาลัยข้าวตอกเสน่ห์ของวิถีอีสานที่มีหนึ่งเดียวในโลกโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนคณะครูนักเรียนและก็สื่อมวลชนจังหวัดยโสธรและก็จังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมแถลงข่าวอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้มาลัยข้าวตอกบ้านฟ้าหยาดตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2567 ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรซึ่งกะจะมีการสาธิตขั้นตอนการเฮ็ดมาลัยข้าวตอกตั้งแต่ขั้นตอนการคั่วข้าวเปลือกนะคะการฟัดข้าวตอกแตกการห้อยมาลัยข้าวตอกที่สวยงามการจำหน่ายสินค้าโอท็อปการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากนักเรียนโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคมซึ่งก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นอย่างมากและก็ภายหลังจากการแถลงข่าวค่ะคณะสื่อมวลชนเพิ่นก็ได้นั่งรถเครื่องแตกๆนะ นั่งรถเครื่องแตกๆนี่แหละค่ะไปเยี่ยมชมการเฮ็ดมาลัยข้าวตอกในแต่ละชุมชนนำนะคะโดยมีการประกวดมาลัยข้าวตอกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการแสดงแสงสีเสียงประกวดธิดามาลัยข้าวตอกมัจฉากาชาดขบวนรถตกแต่งมาลัยข้าวตอกสวยงามทั้งมาลัยแบบสายฝนนะคะและกะมาลัยแบบคอที่ยิ่งใหญ่สวยงามตะการตานอกจากนั้นก็ยังมีสินค้าโอท็อปนะคะของดีของเด่นและก็สินค้าถนนคนเดินมาจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวและก็ได้เตรียมความพร้อมนะคะด้านที่พักที่จอดรถคุ้มเข้มนะคะเรื่องของความปลอดภัยอย่างเต็มกำลังเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะผู้ใดเห็นแล้วอยากจะไปก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวค่ะไปเที่ยวนะคะเพิ่นจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรมาสัมผัสประสบการณ์แห่มาลัยข้าวตอกมนต์เสน่ห์แห่งวิถีอีสานรองรับนะคะนักท่องรับรองแน่นอนว่าถ้ามาแล้วเนี่ยจะประทับใจอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่ามาลัยข้าวตอกนี่คุณผู้ชมสังเกตเบิ่งบ่คะว่าที่เห็นใหญ่ๆนี่เป็นพวงใหญ่ๆนี่คือเป็นเม็ดข้าวเด้
ค่ะ
เม็ดข้าวเม็ดเดียวนะคะแล้วก็เอามาห้อยเป็นมาลัยแบบนี้เฮ็ดจังไดเพิ่นคือเฮ็ดได้นี่คือพลังแห่งความสามัคคีของคนในชุมชนของพี่น้องจังหวัดยโสธรที่เพิ่นซอยกันเฮ็ดนั่นเองก็เลยเป็นหนึ่งเดียวของโลกเลย